ท้องแล้วหรือเปล่าคำถามที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบโต้อย่างเป็นทางการใครบ้างที่ไม่ได้ติดตามข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของซ้อก้าดและซุง ศตาวินว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าและอีกหนึ่งข่าวลือที่ไม่แพ้กันก็คือซ้อก้าดท้องแล้วจริงหรือเปล่าคราวนี้ซ้อก้าดได้ออกมาตอบคำถามเหล่านี้อย่างชัดเจนและยังเปิดหน้าท้องโชว์ให้เห็นอีกด้วยซ้อก้าดได้ปล่อยคลิปบน TikTok เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท TikTok ดอท คอม สแลช คานซิน วิดีโอ เจ็ด ห้า หก เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง เพื่อตอบโต้ข่าวลือเหล่านี้โดยเธอเขียนแคปชั่นว่าซ้อก้าดไม่ได้ท้องโอยแหล่ อธิบายในคลิปว่าเธอไม่ได้ท้องแต่แค่กินหมูกระทะเยอะเกินไปซ้อก้าดกล่าวว่าเธอได้รับคำถามเหล่านี้มาบ่อยๆในช่วงนี้ทั้งจากผู้ติดตามและครอบครัวแม้แต่แม่ของเธอเองก็โทรมาถามว่าท้องเหรอซ้อก้าดจึงต้องออกมาอธิบายว่าเธอไม่ได้ท้องแต่แค่กินอาหารมากเกินไปคลิปนี้ได้รับความสนใจอย่างมากและยังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือมีบางคนก็ยังไม่เชื่อและยังคงถามว่าซ้อก้าดท้องแล้วจริงหรือเปล่าที่นี่คือจุดที่น่าทึ่งซ้อก้าดจะต้องออกมาตอบโต้ข่าวลือเหล่านี้อีกนานเท่าใด และคุณคิดว่าซ้อก้าดท้องแล้วจริงหรือเปล่าอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณลงในคอมเมนต์ด้านล่างนะ